ค่าเสี่ยงภัยโควิด เดือนกรกฎาคม 2564 ออกวันไหน แล้วจะมีรายการหักไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งเรื่องค่าเสี่ยงภัยโควิดออกวันไหน ทราบกันหรือยังคะอสสอสมทุกท่าน ทุกท่านที่ปฏิบัติงานแล้วก็ส่งงานเสี่ยงภัยโควิดเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งส่งงานอสมเรียบร้อยแล้ว ได้รับค่าป่วยการก็จะได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้รับค่าป่วยการก็จะไม่ได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดเช่นกันค่ะ ค่าเสี่ยงภัยโควิดจะออกในวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะคะจำนวนเงินก็ 500 บาทเหมือนเดิมค่ะ แล้วจะมีรายการหักไหม มี 2 รายการหักนะคะสำหรับวันที่ค่าเสี่ยงภัยโควิดออกนะคะ อันนี้จะหักเฉพาะคนที่ค้างนะคะ คนที่ไม่มีรายการค้างก็ไม่โดนหักอะไรนะคะ รายการที่ 1 ก็คือ เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ คนที่เงินไม่พอจ่ายในเดือนพฤษภาคมก็จะถูกหัก 207 บาทนะคะ ยังเหลือคนที่ค้างอยู่จำนวน 15,070 คนค่ะ และรายการที่ 2 นะคะ ก็คือเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนมิถุนายน 2564 จำนวนเงิน 231 บาทค่ะ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 26,653 คนค่ะ ก็ไม่น้อยเลยนะคะ คนละ 50 สตางค์รวมกันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เห็นใจกันนะคะทายาทของเพื่อนสมาชิกเราที่ถึงแก่กรรมก็ยังรอคอยอยู่นะคะ อย่าลืมเหลือเงินไว้ให้หักในบัญชีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเรื่องค่าเสี่ยงภัยโควิดออกวันไหน แล้วก็มีรายการหักอะไร ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ